ได้ดูตัวจริง ได้แล้ว
ที่ได้ภาพว่าถอยไปทาง
ไม่ต้องห่วงครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่ทางรัฐ แลนด์บริดจ์เป็นโอกาสแต่ว่า ก็ต้องมี พี่หน่อย การ ขอบคุณครับพี่ คนพื้นที่ด้วย เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องทำความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทุกคน
ขอบคุณมาก ฝากกำชับในพื้นที่ด้วยนะคะว่าเวลารายงานอะไรไปเนี่ยช่วยแสดงความจริงใจให้กับชาวบ้านด้วยเวลาไปประชุมหมู่บ้านอะไรเนี่ยค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ก็บอกว่าให้ชาวบ้านเนี่ยไปประชุมหมู่บ้านเสร็จแล้วไปลงทะเบียนการเข้าประชุมกลายเป็นว่าไปรายงานว่าชาวบ้านเห็นด้วยกับโครงการแลนด์บริดจ์ทั้งหมดจริงๆแล้วชาวบ้านกลุ่มนี้ไม่เห็นด้วยกับโครงการเพราะฉะนั้นจริงใจในการแก้ปัญหาในการรับฟังของชาวบ้านด้วยนะคะค่ะ
ผมว่าท่าน ไม่หรอกครับอย่า ไม่หรอกครับ เช่นกันครับ สองทางครับเดี๋ยวเรารับฟังครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณ
ท่
ค่ะ
มากขอบคุณครับ
านรองนายกเองก็มาที่นี่บ่อย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณท่านรองนายก
ไม่ต้องห่วง
นายกฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะครับ
นะครับมีความจริงใจอยู่แล้วครับ
ผมคิดว่านายกจะต้องเช็คว่าประชากรที่อยู่รอบอ่าวเนี่ยนะฮะก็มีจำนวนเท่าไหร่ และเขาจะได้ผลกระทบอะไรบ้างจากการที่ท่าเรือที่มันจะเกิดขึ้นไม่งั้นนะครับ ท่านจะไม่มีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง ถ้ายังไงผมคิดว่าประสานกับทางมาทมได้ เพื่อให้เขาได้เอาข้อมูลความจริงเนี่ยไปให้ท่านนะจะได้ประกอบในการตัดสินใจกับโครงการนี้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ